ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 769 ตอน ร่างต่อไปของหลวงปู่อยู่ที่ไหน ในคลิปนี้เป็นเรื่องที่เล่าต่อๆกันมา ทางช่องจึงนำมาเล่าให้ทุกท่านได้รับฟัง แต่กรุณาใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่เล่าต่อกันมา มีนักธุรกิจส่วนตัวคนหนึ่งเป็นคนที่มีความชอบและก็สนใจในวิชาคาถาอาคมต่างๆ จึงได้ละทิ้งธุรกิจแล้วก็ออกเสาะแสวงหาครูบาอาจารย์ต่างๆเพื่อขอร่ำเรียนวิชาดังที่ตั้งใจเอาไว้ จนกระทั่งต่อมาได้ถือศีลเป็นนักพรตห่มผ้าขาวไปกราบนมัสการครูบาอาจารย์ดังเช่น หลวงปู่เจียม วัดอินทราสุการาม หลวงปู่หงพรหมปัญโย และหลวงปู่ฤทธิ์ ตอนที่นักพรตได้เจอกับหลวงปู่เจียมนั้นท่านได้แนะนำว่า ให้ไปขอร่ำเรียนวิชากับหลวงปู่หง ขณะที่อยู่กับหลวงปู่หงนั้น หลวงปู่ได้สอนวิชาทางสมุนไพรให้ แต่นักพรตกลับบอกว่า สมุนไพรนั้นหายาก ขอเป็นทางพระทางคาถาอาคมดีกว่า หลวงปู่หงก็เมตตาประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ ขณะที่เรียนวิชาอยู่ก็ได้ช่วยหลวงปู่หง ในการรักษาคนเจ็บคนป่วยหลายอย่าง จนเป็นที่ไว้วางใจของหลวงปู่หงอย่างมาก เมื่ออยู่มานานเข้า จิตก็ใฝ่ทางเนกขัมมะมากขึ้นจึงได้ออกบวช หลังจากบวชได้ไม่เท่าไหร่ ก็ได้มีปะขาวลึกลับท่านหนึ่งชื่อจันตึบเป็นชาวเขมรมาหาและบอกให้เดินทางไปเรียนวิชาที่เมืองเขมร ซึ่งในตอนนั้นนักพรตได้บวชเป็นพระภิกษุแล้ว และในปัจจุบันนี้ลูกศิษย์เรียกท่านว่าหลวงพ่อ แต่ทางช่องขอสงวนนามท่านไว้ และในตอนที่หลวงพ่อได้เจอกับชีปะขาวจันตึบนั้น หลวงพ่อไม่เคยรู้จักชีปะขาวจันตึบมาก่อนเลย แต่ก็ยังรู้สึกแปลกใจ และตัดสินใจลองทำตามชีปะขาวแนะนำ ในที่สุด หลวงพ่อจึงตัดสินใจได้ ออกธุดงค์สู่เมืองเขมรตามหาชีปะขาวจันตึบ เมื่อเข้าสู่เขตดินแดนเมืองเขมรนั้น ก็เกิดความอัศจรรย์ขึ้นว่า หลวงพ่อท่านเกิดระลึกได้ว่า ท่านเคยเกิดในบ้านเมืองนี้มาก่อน ในขณะที่อยู่ในเขมรนั้นหลวงพ่อท่านก็พยายามสืบเสาะหาชีปะขาวจันตึบไปด้วย แต่กว่าจะเจอได้ใช้เวลาเป็นปีเพราะว่าตอนที่ชีปะขาวมาคุยด้วยนั้นไม่ได้บอกว่าท่านอยู่ที่ไหน กว่าจะรู้ว่าท่านอยู่พัตบองก็เหนื่อยแทบแย่ และกว่าจะรู้ว่าอยู่ส่วนไหนในพัตบองอีกก็เล่นเอานานพอสมควร ครั้งแรกที่เจอกับชีปะขาวจันตึบนั้น สิ่งแรกที่ท่านให้ก็คือฟัน เป็นฟันของท่าน ที่ไม่ใช่ฟันที่หลุดออกมาแล้วแต่เป็นการถอนฟันในปากให้สดๆใช้มือดึงออกมาเลย เป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อและอัศจรรย์มาก แล้วชีปะขาวก็ยื่นฟันที่ถอนออกมาสดๆให้ บอกว่าเก็บเอาไว้ จะทำอะไรก็จะสำเร็จ พร้อมทั้งบอกว่าช่วยดูแลแผ่นดินด้วยเพราะต่อไปภัยพิบัติจะเกิดแล้ว และชีปะขาวจันตึบท่านนี้แหละ ที่เปิดเผยเรื่องราวของหลวงปู่สวง พร้อมทั้งพาเข้าวังของผู้นำประเทศด้วย จากนั้นลูกชายคนโตของผู้นำประเทศ ก็เล่าถึงเรื่องราวของหลวงปู่สวง เป็นการเปิดเผยเรื่องราวของหลวงปู่สวงในภาคเขมรเป็นครั้งแรก เมื่อเข้าไปในเวียงครั้งนี้ ท่านพบสิ่งสำคัญคือ ร่างของดาบสผู้หนึ่ง เรียกว่าลูกตะบอนอนนิ่งอยู่ ลูกชายของผู้นำบอกว่า นี่คือร่างหนึ่งของหลวงปู่สวง จากการเปิดเผยของลูกชายผู้นำนั้นกล่าวว่า หลวงปู่สวงท่านเป็นเชื้อเจ้ามีความเป็นมาลึกลับพิสดาร หลวงปู่สวงเป็นคนที่สร้างเทวาลัยเขาพนมกุเลน เมื่อขึ้นไป จะพบหลักฐานคือ หินมหึมา สลักเป็นสัตว์ต่างๆ4ตัวคือ วัวช้างกิเลนและราชสีห์ การสร้างนี้เล่ากันว่าหลวงปู่สวงพร้อมทั้งพี่น้องร่วมกัน4คนเรียกว่าสี่พระนอ ได้ไปฝึกวิชากันบนเขาพนมกุเลน ทั้ง4คนที่ร่ำเรียนวิชาด้วยกัน มีหลวงปู่สวง หลวงปู่รัชรัตน์หลวงปู่พระองค์พรึม และหลวงปู่จันตึบ ทั้งสี่ร่ำเรียนวิชาเป็นตัวแทนของธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ ใครสำเร็จก่อนก็ลงจากเขาได้ก่อน ปรากฏว่าหลวงปู่สวงสำเร็จก่อนใคร ได้ลงจากเขาเป็นคนแรก จากนั้นหลวงปู่สวงไปสร้างพระใหญ่ห่างจากเขาพนมกุเลนไม่ไกล แล้วละสังขาร ทางสำนักพระราชวังรู้จึงอัญเชิญสังขารมาบรรจุในโลงแก้ว สังขารนั้น ก็หาได้เน่าเปื่อยเหมือนปุถุชนคนธรรมดาไม่ แต่ทว่าค่อยๆแห้งลงแห้งลงแต่ไม่เน่าเปื่อยแต่อย่างใด จากนั้นหลวงปู่สวง ก็ได้ประกอบร่างที่สองขึ้นมาบนภูเขาภูตะแบง ท่านมีน้องชายน้องสาวด้วย ทั้งหมดเป็นผู้มีอภิญญา ในขณะที่อีกสามพระหน่อก็ทยอยกันสำเร็จวิชาเช่นกัน ทุกท่านได้วิชาตายคืน คือตายก็ได้อยู่ก็ได้เปลี่ยนร่างไปมาได้ ชีปะขาวจันทึบที่มาพบกับหลวงพ่อก็คือหนึ่งในสี่พระหน่อสี่พี่น้องที่ร่ำเรียนมาด้วยกันกับหลวงปู่สวง นอกจากชีปะขาวจันทึบแล้ว หลวงพ่อยังได้เจอกับพระองค์พรึมในร่างพระด้วย ทั้งชีปะขาวจันทึบ และพระองค์พรึม ได้เตือนหลวงพ่อถึงเหตุการณ์ในบ้านเมืองไทย คนจะฆ่าผลาญกันเอง จะเกิดสึนามิ แผ่นดินจะไหวจะถล่มภูเขาไฟก็จะระเบิด ท่านเตือนมานานนับ10 ปี แล้วถัดจากนั้นสึนามิก็มาก่อน แล้วเหตุการณ์คนสีแดงก็เกิดตามมา ล่าสุดปีที่แล้ว พระองค์พรึมเรียกหลวงพ่อไปหาแล้วก็เตือนว่า ต่อไปนี้ในปี 2554 ถึง 2555 จะเกิดเหตุน้ำท่วมใหญ่ บ้านเมืองจะมีความวุ่นวาย ที่สำคัญคือท่านเตือนว่า จะมีแผ่นดินไหวจากจีนและจะส่งผลลงมายังเมืองกาญจนบุรีอันนี้อันที่หนึ่ง อันที่สอง จะเกิดพายุใหญ่จากเวียดนามแล้วส่งผลมาถึงเมืองไทย แล้วพระองค์พรึมยังสอนคาถาท่านบอกว่าให้เอาคาถานั้นมาเป็นคำภาวนา ท่านสั่งให้หลวงพ่อนั่ง ก็ให้ภาวนา นอนก็ให้ภาวนา ภาวนาแล้วแผ่เมตตาจะลดภัยพิบัติทั้งหลายได้ คาถาภาวนากันภัยพิบัติเป็นอักขระคาถาสายวิชาหลวงปู่สวง มีแค่3พยางค์คือ อะกรึงกะ ท่องคำนี้เสมอๆก่อนเกิดเหตุ ก็รู้ล่วงหน้าได้ กันภัยที่จะมาถึงตัวได้ วิธีท่องตั้งนะโมสามจบ แล้วตั้งจิตอัญเชิญพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ หลวงปู่สวงและสี่พระนอเทพพรหมพ่อแม่ครูอาจารย์ ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ จากนั้นภาวนาคาถานี้ไปเรื่อยๆรักษาไว้เป็นอารมณ์ทางใจ จะภาวนาพุทโธสลับ สัมมาอรหังสลับ แล้วก็ภาวนาคาถานี้ไปด้วยก็ได้เอาให้เป็นกรรมฐานให้ใจสบาย สำหรับหลวงปู่สวงนั้นท่านว่า สามารถเปลี่ยนร่างได้เรื่อยๆเป็นอจินไตย ตอนนี้ท่านอยู่ที่ไหนยังไม่ถามต่อ แต่คาดว่าคงจะได้เรื่องราวลี้ลับมาเล่าสู่กันฟังอีก มีคนหนึ่งเล่าว่า ครั้งหนึ่งที่ตนเองไปธุระที่จังหวัดลพบุรี ขณะที่รถผ่านหน้าวัดมงคลเทพประสิทธิ์ แทบไม่เชื่อสายตาเลยว่าเห็นหลวงปู่สวงเดินตัดหน้ารถเข้าไปในวัดเทพประสิทธิ์ คิดว่าตาคงฝาด และพอตอนขากลับก็เห็นหลวงปู่สวงเดินตัดหน้ารถเข้าไปในวัดเดิม คราวนี้ก็เลยตัดสินใจแวะเข้าวัดนี้เพราะคิดว่าทำไมหลวงปู่มาที่นี่ได้ พอเข้าไปในวัดปรากฏว่าเจอรูปหลวงปู่สวงมากมาย ปาฏิหาริย์ของหลวงปู่สวงนั้นมีมากมายจริงๆ แม้กระทั่งลูกศิษย์ผู้ติดตามที่รับปฏิปทาจากท่าน ต่างก็มีฤทธิ์เป็นที่น่าอัศจรรย์ด้วยกันทั้งสิ้น อีกหนึ่งศิษย์ของหลวงปู่สวงที่ใครต่อใครก็ไม่ค่อยจะรู้จักคือ ปู่สิมบุญบุตร ท่านอยู่อุบลราชธานีครับ เรื่องนี้หลวงพ่อท่านเล่าให้ผมฟังว่า วันหนึ่ง ในขณะที่ท่านกำลังอยู่ในงานวันวิสาขบูชาที่ท้องสนามหลวง ได้มีศิษย์ของปู่สิมเข้ามาหาและบอกว่าปู่สิมให้ไปพบ ซึ่งตนเองก็ไม่เคยรู้จักกับปู่สิมท่านนี้มาก่อน ด้วยความที่เชื่อในเรื่องอภิญญาเชื่อว่าท่านจะต้องมีอะไรสำคัญเป็นพิเศษจึงตามไป ต่อมาจึงทราบว่าปู่สิมบุญบุตรผู้นี้ เป็นอีกหนึ่งในศิษย์ของหลวงปู่สวง อยู่กับหลวงปู่สวงมานานถึง10 ปี สำเร็จอภิญญาเช่นกัน ท่านแสดงอภิญญาให้ปรากฏคือ ท่านสามารถเรียกวัตถุใดๆในโลกให้มาปรากฏต่อหน้าได้ หลวงพ่อยังเล่าต่ออีกว่า ในสี่พระนอคือหลวงปู่สวง หลวงปู่รัชรัตน์ พระองค์พรึม และหลวงปู่จันตึบนั้น สองท่านแรกคือหลวงปู่สวงและหลวงปู่รัชรัตน์ละสังขารแล้วทิ้งร่างคือ สังขารเก่าไม่ถูกเผา ถูกเก็บไว้อย่างดีตามสถานที่ต่างๆแล้วท่านไปหาร่างใหม่ของท่านเอง ส่วนพระองค์พรึมใช้การกลับชาติมาเกิด ส่วนหลวงปู่จันตึบนิยมใช้วิชาตายคืนคือตายแล้วเผาร่างเดิมเสีย จากนั้นประกอบร่างใหม่ด้วยวิชาตายคืนได้ ทั้งหมดนั้น ล้วนแล้วแต่เป็นอจินไตย ที่เราไม่สามารถที่จะหยั่งรู้ได้ ยิ่งถ้าหากว่าท่านไม่ได้ไปสัมผัสด้วยตาของตนเอง มันจะเป็นการยากที่จะให้ท่านเชื่อได้ อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจังอิลิกิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยเขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ